เราทำจีโนบูโตโดยไม่ได้หลับนอนก่อน แล้วก็เลิก ได้ไหม เขาถามว่าได้ไหม <laughs> พี่น้องฟังคำถามข้อที่สองนะครับ คำถามนี้มาไกลนะครับ คือเรื่องของเรื่องเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริง เกิดขึ้นจริงๆสดๆร้อนๆไม่กี่วันที่ผ่านมา เกิดเป็นประเด็น ขึ้นมาแล้วทีนี้เขาก็นึกถึงผม เขาก็โทรถาม ผมก็เลยจดคำถามนั้นเข้ามาในรายการ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะ ชายหนุ่มคู่หนึ่ง สองสามีภรรยา เกิดมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้ง ก็ถือว่าค่อนข้างจะรุนแรง คนที่เป็นสามีก็เลิกภรรยาตัวเองถึง3 ตอลัก เข้าใจนะครับ ทีนี้ พอผ่านกาลเวลา 2-3 วัน อารมณ์ที่มันรุ่มร้อน 2-3 วันที่แล้ว มันก็คลายไปในทางที่ดี มันก็เย็นลง แต่ตอนที่ร้อนเนี่ย ตัวเองก็ได้พูดออกมาแล้ว ว่าเลิกภรรยาเสียแล้ว3 ตอลัก ก็เลยมีความรู้สึก ยังเสียดาย ภรรยาก็ยังไม่แก่ ยังเสียดายภรรยา ก็ยังอยากจะได้ภรรยากลับคืนมา ในสภาพที่ตัวเองนั้น ได้พูดออกมาแล้วว่า ตะละซ้ำ ทีนี้ ก็เลยมีเพื่อนของเขา จะด้วยการขอร้องของเขาหรือด้วยการเล่าเรื่องราวให้เพื่อนของเขาฟังก็ไม่อาจจะทราบได้ เพื่อนของเขาก็ รับผู้หญิงคนนั้นเป็นภรรยาของเขาเสีย ทำการนิกาห์กับเพื่อนของเขา พอนิกาห์เสร็จเพื่อนของเขาก็เลิกให้ ทีนี้เขาก็จะนิกาห์กับสามีเก่าของเขานั่นแหละ ทันที ได้ไหมโดยที่เขาก็ไม่ได้หลับนอนกับเพื่อนของสามีแต่ประการใดแต่ผ่านการนิกาห์ อันนี้คือประเด็นที่พี่น้อง ที่เขาถามมาว่าเราทำจีโนบูโตด้วยไม่ได้หลับนอนก่อน แล้วก็เลิก แล้วก็ได้ไหมแบบนี้เนี่ย พี่น้องครับ ในแง่ไม่ได้หลับนอนนั้นเลิกได้ ในความจะเลิกนะมันเลิกได้ แต่ถามว่าสามารถหวนคืนดีกับสามีเก่าได้ไหมล่ะไม่ได้ นั่นพี่น้องต้องเข้าใจนะครับ ที่ในอัลกุรอานระบุ إذا طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره นั่นอายัดอัลกุรอาน إذا طلقها أي ثلاثة طلاق เมื่อคนที่เป็นสามีได้เอ่ยตอลักภรรยา จะพูดตอลัก พูดตะละ พูดทุ่ม พูดเลิก พูดหย่าร้าง จะใช้คำไหนก็แล้วแต่ ให้มีความหมายเดียวกับคำว่าตอลักก็แล้วกัน จะใช้ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน ภาษาอะไรก็ได้ทั้งนั้น แต่ให้มีความหมายเดียวกับคำว่าตอลัก ซึ่งในอัลกุรอานระบุเมื่อคนเป็นสามีเอ่ยคำว่าตอลักให้กับภรรยา หมายถึงสามตอลัก فلا تحل له من بعد และแล้วภรรยาของเขานั้นจะไม่ฮาลาลสำหรับเขาอีกแล้วหลังจากนั้น หลังจากที่คนที่เป็นสามีเอ่ยตอลักสามตอลักนั้น حتى จนกระทั่ง จนกว่า จนกระทั่ง تنكح زوجا غيره นางนั้นได้ทำการนิกะห์กับสามีอื่น زوجا حتى تنكح زوجا غيره จนกระทั่งนางทำการนิกะห์กับสามีอื่น غيره นี่ซีฟัตของซาวจันนะ ไม่ใช่ซีฟัตของนิกะห์ ถ้าเป็นซีฟัตของนิกะห์ ก็หมายความว่านิกะห์กับสามีใหม่ได้เลย แต่นิกะห์ใหม่ แต่นี่ไม่ใช่ เป็นซีฟัตของซาวจัน นิกะห์กับสามีใหม่ ซึ่งในหลักวิชาฟิกห์ เมื่อตอลักสามตอลัก ก็ต้องแยกกันอยู่แล้ว เมื่อพ้นอิดดะห์ สามกูรุ ก็ถือว่าพ้นอิดดะห์ เมื่อพ้นอิดดะห์ นางนั้น จะต้องมีสามีใหม่ก่อน ก่อนที่นางนั้นจะหวนกลับคืนดีกับสามีเก่า มีสามีใหม่นั้น อย่าใช้ระบบจ้าง ระบบขู่เข็ญ เพราะในอิสลามนี้ไม่ได้ส่งเสริมการขู่เข็ญ การนิกะห์ด้วยความสมัครใจ การหย่าร้างก็ด้วยการเจตนา ไม่มีใครบังคับให้หย่าร้าง เข้าใจนะครับ ทีนี้เมื่อพ้นเอดะห์ จะพ้นเอดะห์มาแล้วครึ่งปี หรือ1 ปี นางก็ยังไม่ได้สามีใหม่สักทีหนึ่ง ก็จะหวนกลับกับสามีเก่าไม่ได้ จนกระทั่งนางได้สามีคนใหม่ ได้สามีคนใหม่นั้น พอนิกะห์เสร็จเลิกเลย การเลิกนั้นตกตะลักนะ ซอในการเลิกนะ แต่จะหวนกลับกับสามีใหม่ไม่ได้ อาจจะหวนกลับกับสามีเก่าไม่ได้ เพราะจะต้องผ่านการตะฮลีล ความหมายตะฮลีล จะต้องมีการชิมน้ำผึ้งพระจันทร์ซึ่งกันและกัน ซึ่งในตัวบทหะดีษติรมิซีที่รอซูลุลลอฮ์ว่า จะต้องมีการชิมน้ำผึ้งซึ่งกันและกัน เข้าใจนะครับ แต่ไม่ได้มีเงื่อนไขของการว่าสำเร็จความใคร่หรือไม่ อันนั้นไม่มีชาระ แต่ชาระจะต้องมีการยิมะเกิดขึ้น เข้าใจนะครับ ส่วนในงานนิกาเสร็จเลิกเลย ซอในการเลิก แต่จะหวนกลับกับสามีเก่าได้ไหม ไม่ได้ หมายถึงจะต้องมีเหมือนสามีทั่วไปอย่างน้อยคือหนึ่งครั้ง จะสำเร็จความใคร่ ไม่ได้ชารัตอันนั้น แล้วก็เลิกกัน เลิกนั้นจะนิกาทันทีก็ไม่ได้อีก ก็ต้องรอเอดะห์แล้ว มันก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนะ เร็วที่สุดก็เกือบเกือบครึ่งปีแล้ว ไหนเอดะห์กับสามีเก่าทีหนึ่งแล้ว กว่าจะเจอสามีใหม่ อยู่กับสามีใหม่ก็เลิกแล้วล่ะ เลิกแล้วล่ะ ก็รอเอดะห์อีกแล้ว ฉะนั้นเราเป็นผู้ชายอย่ามักง่ายในการเอ่ย สักอิดตอลัก สักอิดเลิก สักอิดก็ทุ่มอย่างนี้ และทุ่มไม่ทุ่ม ทุ่มซ้ำอย่างนี้ มันลำบากนะครับ มันยุ่งยาก คนโบร่ำโบราณ คนเฒ่าคนแก่นี้เขาจะเตือนลูกหลาน โกรธภรรยามากแค่ไหน ถ้าจะเลิกสักทีสักหนึ่งตอลักพอ อย่าเอ่ยทีเดียวสาม ถามว่าทำไมครับ เพราะว่า ท้ายสุดจะนำพาไปคนที่ปากพร่อย ในการพูดสามตอลักโดย ไม่ได้ยับยั้ง ปากของตัวเอง จะนำพาไปสู่ความเสียใจภายหลัง นั่นเป็นความจริงนะหลายคู่ ที่เราเห็นบางคู่สามีเป็นบ้าเลยก็มี สามีช็อตเลยก็มีสามีเป็นโรคเศร้า ซึมเศร้าก็มี สาเหตุเมียที่สวยนี่ได้เพื่อนซะแล้ว ถามว่าทำไมล่ะก็ตัวเองมักง่ายล่ะตัวเองปากพร่อยล่ะปากเปราะเกิน ทางที่ในอิสลามบอกว่าถ้าจะเอ่ยคำว่าตอลักให้เอ่ยตอนที่อารมณ์เย็น ผ่านการคิดไตร่ตรอง3 วัน 3 คืน บวกลบคูณหารให้ดี เมื่อบวกลบคูณหารแล้วเว้ย มันเลิกดีกว่าอยู่เว้ย การเลิกของเรานั้น จะไม่พาความเสียใจและเสียดายไปหลัง แต่ถ้าเลิกในสภาพที่ไม่ได้คิด ย่อมเกิดความเสียใจภายหลังแน่นอน เข้าใจนะครับ ทีนี้ประเด็นที่พี่น้องถามเมื่อกี้เนี่ยทำจีนอบูตอด้วยไม่ได้หลับนอนก่อนแล้วจะไปกลับ กับสามีเดิมได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้ อย่าไปเข้าใจผิดว่าคิดว่าได้นะไม่ใช่นะไม่ได้นะครับ ในยุครอซูลุลลอฮ์เนี่ยเคยมีเหตุการณ์เหล่านี้ ที่อุลามะอะห์ลิสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เนี่ยมาใส่ในกิตับของเขาแต่ละคน สาเหตุมีที่มาที่ไปในยุคสมัยรอซูลุลลอฮ์ดู คนที่เป็นสามีเป็นคนที่พูดน้อยมารยาทก็ดี แต่คนที่เป็นภรรยา เป็นผู้หญิงที่ปากร้าย เผลอไม่ได้จะด่าสามีอย่างเดียวทั้งที่สามีนี่ดีแทบจะหาที่ติไม่ได้ ไม่พอใจอะไรก็บ่นสามีด่าสามีทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของสามีก็ด่าสามี หลายครั้งเข้า หลายทีเข้า จากวันเลื่อนไปเป็นเดือนเคลื่อนไปเป็นปีหลายหลายร้อยที ความอดทนของสามีก็มีขีดจำกัด ก็เลิกสามทีเดียว เมื่อผล ทีนี้เมื่ออารมณ์นั้นเย็นลง ทำให้ซอฮาบะห์คนนั้นก็เสื่องซึม จนเป็นที่ผิดสังเกตของซอฮาบะห์คนอื่นๆ ก็เลยขยันขยอถาม มีอะไรทุกข์ร้อนหรือเปล่า ตอนแรกก็ไม่อยากจะบอกพอโดนขยันขยอหลายๆครั้งก็เลยเล่าเรื่องราว ในขณะที่เล่าเรื่องราวนั้น ซอฮาบะห์คนหนึ่งก็ เห็นใจ เพราะว่าอยู่กันก็หลายปี ลูกก็หลายคน ก็เลยพูดปลอบใจว่าไม่เป็นไรให้พ้นแอดะห์เดี๋ยวผมจะเอาเป็นภรรยาผมเอง พอพ้นแอดะห์ซอฮาบะห์คนนั้นก็เอาเป็นภรรยาเขาจริงนั่นแหละ แต่นั่นพอนิกาเสร็จก็เลิกเลย ทีนี้เรื่องราวก็เข้าหูรอซูลุลลอฮ์ซอฮาบะห์ไปถามรอซูลุลลอฮ์เลย นั่นแหละที่มาของหะดีษติรมิซีบอกว่าไม่สามารถจะคืนดีกับสามีเก่าก่อน จนกว่า เขาจะได้ชิมน้ำผึ้งซึ่งกันและกัน นั่นแหละที่มาของคำว่าตะฮลีลจะต้องมีตะฮลีลก่อน <laughs> แล้วก็ว่ามะฮัลเลมะฮัลเลเนี่ยทำมะฮัลเลเนี่ย นั่นแหละ ก็คือให้มันฮาลาลที่จะกลับมา ถ้าไม่อย่างนั้นกลับมาในสภาพไม่ฮาลาลแหละ เข้าใจนะครับ ฉะนั้น สิทธิที่พระองค์อัลลอฮ์ให้กับสามีน่ะจำนวนตอนลัก1 2 3นั่น เราอย่าใช้แบบไร้สติ อย่าใช้แบบด้วยอารมณ์ชั่ววูบ เพราะเมื่อเราใช้แล้วเกิดพลาด <coughs> เราจะเสียดายเอง <coughs> เราจะเกิดความเสียใจเอง <coughs> นั่นผ่านไปนะครับคำถามข้อที่สองก็เท่ากับชัดเจนแล้วว่าการที่ได้สามีคนที่สองแล้วก็ ไม่ทันมีอะไรกันเลิกเลยจะหวนกลับกับสามีเก่าไม่ได้ เช่นเดียวกัน กรณีเลิกกับสามีเก่า อยากจะกลับเลิกตะละสามแล้วตัวเองก็ไม่ได้นิกากับคนอื่นนะแต่เที่ยวไปกับชายคนนู้นชายคนนั้นทีชายคนนั้น 2-3 คืน ชายคนนู้นอีก 4-5 คืนผ่านเป็น10 ชาย แล้วก็จะกลับคืนกับสามีเก่าอันนี้ก็ไม่ได้ ถึงจะมีอะไรก็ตามศาสนาไม่นับ เพราะไม่ได้ผ่านการนิกาและไม่ได้ผ่านการยิเมาะ เข้าใจนะครับ <laughs> จะต้องควบคู่ หนึ่ง จะต้องผ่านการนิกะห์ใหม่ สอง จะต้องผ่านการญิมะกับคนใหม่ นั่นแหละ พอเลิก ก็ต้องรออิดดะห์อีก อย่ามาใช้แบบขู่เข็ญนะ ที่ไปจ้างคนนู้น ให้ทำการนิกะห์จ้างด้วยนะ และทีนี้พอนิกะห์เสร็จสรรพเรียบร้อย โต๊ะอิหม่าม คนที่ทำการนิกะห์เนี่ย ก็ถามภรรยาเป็นไง ชัดเจนไหม อากัดนิกะห์ของเขา ก็พยักหน้างึกงักงึกงัก ก็เป็นอันใช้ได้ ยกมือขอดุอา พอดุอาเสร็จนั้นนะ ขู่เจ้าสาวใหม่หมาดๆ สามีเก่าขู่ พรุ่งนี้มึงต้องเลิกนะ พรุ่งนี้เช้าไม่เลิกกูฟันหัวนะ ดูไปขู่เพื่อนเรา ศาสนาไม่ได้สอนแบบนั้น ไปขู่เขาทำไมล่ะ นั่นแหละ ดีนะที่ไม่เอ่ยอากัด ฉันทำการนิกะห์ตนกับยูซุฟด้วยเงินสินสอด 5,000 บาทเพียง 1 คืน ทีนี้ถ้ามีการระบุจำนวนวันแบบนั้นไม่เซาะห์ตั้งแต่ต้นเลย <laughs> อย่าทำอะไรแปลกๆ นะครับพี่น้อง อย่าทำอะไรแปลกๆ คือไม่ว่าเขาไม่ว่าเรา เราจะนิกะห์สักที ผู้หญิงคนนั้นเราก็ต้องพอใจ คือใจเราชอบ จะไม่ 100% ก็ใจมีพื้นฐานปฐมฤกษ์ของการชอบบ้าง เช่นเดียวกันผู้หญิงจะพยักหน้าตกลง ก็ต้องมีใจปฏิพัทธ์บ้าง คือจะได้ไม่มีปัญหา เพราะในอัลกุรอานพระองค์อัลลอฮ์ระบุว่า فانكحوا ما طاب لكم من النساء จงทำการนิกะห์กับใครล่ะ ما طاب لكم สิ่งที่เจ้าพึงปรารถนาต้องการ เจ้าชอบในบรรดาผู้หญิง หมายถึงชายคนหนึ่งจะนิกะห์ ให้นิกะห์กับผู้หญิงที่เจ้าชอบนิกะห์แหละ มันจะไม่เกิดปัญหา เข้าใจนะ